สวัสดีครับ ตอนนี้ได้รับพัสดุแล้วนะครับ เป็นไอ้ miniband ก็จะมาทำการแกะดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะ ไม่ค่อยนั่นหน่อยนะ เพราะว่า ผม ไม่สะดวก เพราะต้องใช้มืออะนะ ขอให้ถ่าย เป็นหลักฐานนะครับ ดีอยู่บ้านคนเดียว ลูกชายยังไม่กลับมาจากบ้าน เอ้ย จากโรงเรียน นะ นะครับ ก็เป็นใบ ใบเสร็จนะ นะครับ ใบเสร็จ พอรวมภาษีแล้วก็ สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ นี่ก็เป็นกล่อง ขออนุญาตนะครับ มือไม่สะดวก อ่ะ อ่ะ แกะออกแล้ว โอ้โหมีสามเส้น เรียบร้อยดีไหม นะครับ นะ สามเส้น ก็เดี๋ยวเราก็มาตรวจสภาพแต่ละเส้นกันว่า โอเคไหม มันมีแกะตรงไหนได้ แพ็คมายังไง แพ็คมาอย่างนี้นะ ขออนุญาตนะครับ อาจจะไม่ ชัดเจน สักเท่าไหร่ นะครับ สามเส้นนะครับ สีแดง สีแดง สภาพโอเค สีฟ้า สภาพโอเค สีดำ สภาพโอเค ก็เดี๋ยวเอาไว้ให้นักกีฬา นะครับ ใช้ออกกำลังกาย ประเภทยางยืด นะ ก็สั่งมานะครับ นะ Kiss Power Mini Band นะครับ ก็สามเส้นก็แรงตึง ของแต่ละเส้นก็แตกต่างกันก็เผื่อ เอาไว้ออกกำลังกาย ในส่วนต่างๆของ ร่างกายนะครับ Kiss Band ก็ หลักๆสีแดงก็สำหรับ นักกีฬาเด็กๆเยาวชนนะครับ สีฟ้าก็แรงตึงเพิ่มขึ้นมาหน่อย นักกีฬาเด็กโต ส่วนสีดำนี้แรงตึงเยอะหน่อยนะครับก็เป็น นักกีฬาอาชีพนักกีฬาผู้ใหญ่ นะก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ